เรื่องของสถานการณ์การเมืองที่จะต้องไปดูพูดถึงคดีคุณยิ่งลักษณ์แล้วเนี่ยไปดูเชื่อมไปชั้น 14 เลยก็แล้วกันนะคะ
อือฮึ
เพราะจริงๆแล้วโบวางไทม์ไลน์แต่ว่าเดี๋ยวมีเรื่องที่เราจะต้องขยี้อีก
ไม่เป็นไรได้เลยค่ะ
ไหนๆเขาก็บอกว่าดูทิศทางของคดีคุณยิ่งลักษณ์ออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็บอกโอ้โห บางคนฟันธงไปเลยบอกอย่างนี้วันที่ 13 ทิศทางคงไม่ค่อยดีแล้วล่ะนะคะสำหรับคดีชั้น 14 ของคุณทักษิณชินวัตร
อ๋อ ค่ะ
ที่ศาลบอกว่าเป็นนัดไต่สวน
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็บอกว่า
นัดไต่สวนนัดพร้อม
ก็ไต่สวนมันก็ยังไม่ได้มีอะไรแต่บางคนก็บอกว่าจำได้ไหมมันมีคดีของคุณบรรหาร ที่เขาจบในวันเดียวนัดไต่สวนตอนเช้าบ่ายมีมติ
อืม คดีเรื่องสัญชาติเหรอคะ
ดิฉันจำไม่ได้ว่าคดีคุณบรรหารวันนั้นเรื่องอะไรที่นำไปสู่การยุบพรรคเลย นะคะอันนี้แต่ว่าไม
อืม ไม่ทราบเหมือนกั่น
มันเป็นคนละบริบทกับคุณทักษิณแหละแต่เขากำลังจะมองว่าในบริบทของ
ค่ะค่ะ
การดำเนินกระบวนการยุติธรรมแบบศาลเนี่ย
อื ม
สามารถให้จบในวันเดียวก็ได้หรือเปล่าสำหรับคดีนี้
อ๋อเคสนี้ถ้าจบในวันเดียวจะเกิดในเคสที่ว่าทุกๆฝ่ายที่ศาลน่ะให้เวลาไปทำคำให้การมา
อืม อ่าฮะ
เขาให้เวลาทำอ่ะ30วันค่ะ
อืมอืม
ถ้า ทุกฝ่ายเนี่ยทำลายลักษณ์อักษรมาแล้วมันครบในมุมมองของศาลมันครบ
อืม อ่า
ศาลก็อาจจะสั่งเลย
เออ
ค่ะก็คือวินิจฉัยได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่ครบในวันนั้นน่ะศาลก็จะทำการนัด
อืมใหม่
เอาจริงๆอ่ะจะไต่สวนเลยวันนั้นในทางทฤษฎีมันได้แต่ในทางปฏิบัติปกติเขาไม่ทำกัน
อืม อืม
เพราะเขาจะชอบนัดก่อน
อืม
มันถึงเรียกว่านัดพร้อมอะค่ะ
อะฮะอะฮะ
นัดพร้อมแปลว่าเรียกทุกคนมาอยู่พร้อมๆกันแล้วก็นัด
อืม
เออ
เออ
มันก็เสียเวลาเหมือนกันแหละแต่ก็อย่างนั้นแหละ
ใช่ ก็ถือว่าก็มีเรื่องให้ลุ้นเหมือนกันนะคะแต่ก็ต้องอีกคนหนึ่งที่เขารอดูเหมือนกันก็คือในฐานะของเขาเรียกอะไรนะ
เออ ใช่ใช่
นายกสภานายกเหรอของคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
สภานายกพิเศษของแพทยสภาคุณสมศักดิ์
ก็ปลายสัปดาห์นี้เหมือนกันที่จะมาดูกันว่าคุณสมศักดิ์สุดท้ายแล้วจะวีโต้หรือไม่วีโต้มติของแพทยสภาใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่ง ถ้าให้เดาอ่ะ
โบเดาว่าคุณสมศักดิ์จะขอขยายเวลาพิจารณาเนื่องจากเอกสารมี 4,000 แผ่น
อืม ที่ผ่านมาเวลาไม่พอใช่ไหม
ยืดเวลาไปยืดเวลาไป
เยอะ
ที่ผ่านมาจริงๆเขามีเวลาแค่15วัน
อืมอืมแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณสมศักดิ์จะวีโต้
อืมอืม จริงๆมันควรจะพอค่ะเพียงแต่ว่าโบคิดว่าเขาจะยืด
สมมุติว่าถ้าสุดท้ายแล้วคุณสมศักดิ์จะวีโต้เขาก็สามารถทำได้เพราะมันก็มีกฎหมายไม่ได้ห้ามให้เขาวีโต้นี่ใช่ไหมคะเขาสามารถทำได้
ใช่ใช่อาจจะแค่ต้องตอบคำถามทางการเมืองเยอะหน่อย
อาใช่อาจจะโดนตรงนั้นคือตอนนี้เขาก็แซวกันว่าคุณสมศักดิ์ต้องเลือกว่าจะไปตอบคำถามใคร
ค่ะ
ตอบคำถามสังคมทางการเมืองหรือตอบคำถาม
อ่าฮะ <laughs> หรือตอบคำถามคุณทักษิณเหรอ
นายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แซวกันแบบนี้เขาเลือกใครอะ
<chuckles> เออ
<laughs> ถ้าเราเป็นคุณสมศักดิ์เราว่า คุณสมศักดิ์ก็ไม่ใช่คนที่จะไปหวังพึ่งกระแสอยู่แล้วเนาะ
อือหือ
ถ้าสไตล์ถ้าไปเทียบกับนักการเมืองทอธงอีกคนคนนั้นนะเขาอาจจะหวังพึ่งกระแสมากกว่า
อ๋อ
ใช่แต่ว่าสไตล์คุณสมศักดิ์อะ ความดำรงหรือไม่ดำรงอยู่ในบทบาททางการเมืองของเขาน่าจะขึ้นกับ
บุคคล
คีย์แมนใช่มากกว่า
ดังนั้นพี่แปลว่าเขาน่าจะวีโต้ใช่ไหม
เราเดาว่าเขาน่าจะออกลูกวีโต้เพราะเขาไม่ผิดน่ะจะมาว่าอะไรเขาก็มีสิทธิ์วีโต้ได้ไง
ใช่ แต่ถ้าเขาวีโต้อะเขาก็ต้องมีเหตุผลที่มันฟังแล้วอย่างนี้เลยนะ
อืม อืมอืม
เพราะว่าก่อนจะมาถึงมติแพทยสภาค่ะ มันผ่านอนุ ผ่านคณะคือแบบมันแพทยสภาเขาค่อนข้างจะมีกระบวนการที่
อืม ใช่ใช่
เยอะอยู่เหมือนกัน
อืมนะ
ดังนั้นจะเอาอะไรไปแย้งก็คือต้องถ้าตั้งประเด็นได้ดีแล้วแบบชี้ถูกจุดจริงๆ
อืม
อย่างเงี้ยอาจจะได้
อืมนะก็น่าสนใจเนาะคืองานนี้มันเหมือนกับว่าก็มีคนที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะต้องมีต้นทุนของตัวเองเข้าไปแลกอะ
<chuckles> ค่ะ
นะคะหลายคนเหมือนกันเนาะ
อืม
คือบทสรุปจะออกมาแบบไหนไม่รู้แต่ว่างานเนี้ยมีคนมีราคาที่ต้องจ่ายกันทั้งนั้นเลยอะ
เออ
ทุกคนน่ะ
ที่โบคิดว่าเขาอยากอาจจะขอขยายเวลาเพราะว่าอาจจะรอให้มันผ่านวันที่13มิถุนาไปก่อนก็ได้เพื่อไม่ให้มติตรงนี้มันไปมีผลอะไรมากกับวันที่13อะไรเงี้ย
อืม อะฮะ คือสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าจะต้องจับตามองกันต่อใช่ไหมคะในความเคลื่อนไหวทางการเมืองนอกจากเรื่องนี้
ค่ะ
กระโดดไปเดือนมิถุนาก็ที่เราเห็นกันนะคะสัปดาห์นี้เรื่องของการแต่งตั้งปปชใช่ไหมคะเรื่องของคุณสมศักดิ์ซึ่งจะเชื่อมไปถึงเดือนมิถุนายนนะคะว่าจะยังไงสำหรับคดีชั้น13มันจะสุดซอยคุณทักษิณถึงขั้นว่าจะต้องแบบ
อ่า
เข้ากลับไปเข้าคุกเข้าตารางไหมโอ้โหต้องยอมรับว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการปล่อยข่าวกันออกมาเยอะมากปล่อยแม้กระทั่งว่าอ้าวคุณ
<chuckles> ว่าไปอังกฤษเงี้ยเหรอ
บอกว่าเนี่ย ครอบครัวชินวัตรอยู่กันพร้อมหน้าที่เมืองเชลซีประเทศอังกฤษ <laughs> ปล่อยกันมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นฉากละคร
ทั้งครอบครัวเลยเหรอเอาคุณทักษิณเขาเดินทางไม่ได้ไง
ใช่แล้วก็แล้วอีกที่สำคัญพรุ่งนี้คุณทักษิณจะไปปปส.เพื่อที่จะไป
อ๋อไปสปีช
สปีดไปแสดงวิสัยทัศน์นะที่เขาบอกว่างานนี้นี่ทวีจัดให้ นะคะแล้วก็โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคุณโรมใช่ไหมบอกอ้าวทำไมไม่เชิญนายกอ่ะทำไมไปเชิญพ่อนายกแทน
เอออันนี้ก็แปลกเนาะ เออใช่คุณรังสิมันต์โรมนะคะจากพรรคประชาชนเขาก็วิจารณ์เรื่องนี้นะด้วยการบอกว่า
นั่นแหละ
ปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องใหญ่หนักเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องรีบจัดการและสิ่งที่ประชาชนอยากได้ยินคือรัฐบาลมีแนวทาง
อืม
จัดการยาเสพติดยังไงแต่แทบไม่เห็นวิสัยทัศน์ของนางสาวแพทองธารเลยทั้งที่รัฐบาลเพื่อไทยอยู่มานานแล้ว กลายเป็นว่าพันตำรวจเอกทวีควรจะให้พื้นที่นายกในการแสดงวิสัยทัศน์เพราะเป็นหัวหน้ารัฐบาล แต่กลายเป็นไปเชิญอดีตนายกทักษิณ
อืม
ซึ่งวันนี้สังคมตั้งคำถามว่าทำตัวเหมือนเป็นนายกซะเอง ใช้ลูกเหมือนเป็นนอมินี ได้ชื่อว่ามีตำแหน่งนายกแต่ไม่มีบทบาทบริหารจริง การทำแบบนี้เป็นการด้อยค่านายกตัวเอง
อืม
ทำให้ซ้ำเติมปัญหาภาวะผู้นำของคุณแพทองธารให้เลวร้ายไปกว่าเดิม ทั้งที่สังคมอยากจะเห็นบทบาทของนายกในการแก้ปัญหาเรื่องนี้
อืม
เอาจริงๆอันนี้มันก็ประเด็นหนึ่งอะนะ แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในเรื่องทำสงครามกับยาเสพติดที่คุณทักษิณเคยผ่านมา มันก็ค่อนข้างจะ เป็นที่ถกเถียงอยู่เยอะใช่ไหมว่ามันดีหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือมันมุมนึงมันคงสะใจชาวบ้านอะนะ แต่อีกมุมนึง
คือชื่อมันโดนอยู่แล้วแหละใช่ไหม
มันก็มีปัญหาใช่ไหมเรื่องการฆ่าตัดตอน
แต่มันไม่เคยหมดไปไง อืม
คือมันมีปัญหาในเชิง สิทธิมนุษยชนในขั้นของการปฏิบัติ
อ่า
แล้วก็ทำให้คุณทักษิณถูกโจมตีมาตลอด บางคนก็เลยอาจจะแปลกใจว่าทำไมถึงเชิญคุณทักษิณไปพูดในเรื่องที่อาจจะทำให้ถูกโจมตีซ้ำได้อีก
อืม มันเหมือนไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ
สะกิดแผลเก่าใช่ไหม
เออใช่ประมาณนั้นนะซึ่งคุณโรมเขาก็คือก็เข้าทางฝ่ายค้านเขาอะนะคะเรื่องนี้เขาก็มองว่าคือ
ค่ะค่ะ
ชื่อโครงการโปรเจกต์ใหญ่แต่ว่าไม่เคยเกาถูกที่คันคือไม่เคยไปแก้ปัญหาที่ต้นทางของมันอย่างเขาก็มีการ mention ถึงกลุ่มว้า ทางตะเข็บชายแดนทางเหนือที่เขาบอกนั่นคือแหล่งใหญ่เลยแหล่งผลิตใหญ่เลยทำไมตรงนั้นถึงไม่ทลายไม่ได้สักทีนะคะเพราะว่าจริงๆเราก็มีหน่วยงานที่น่าจะมีศักยภาพในการที่จะเข้าไปบั่นทอนหรือไปตัดตอนวงจรตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็กลับไม่เคย
อ๋อ ค่ะ
ไปสร้างเอฟเฟกต์อะไรตรงนั้นเลยเหมือนกับมาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมาจับรายยิบรายย่อยแต่รายใหญ่ฝ่ายผลิตไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้ อืม
คุณโรมก็พูดถึงปัญหาในอดีตเหมือนกันนะคะ แล้วก็บอกวิธีการในอดีตของคุณทักษิณ รวมถึงพรรคพวกที่ยังภาคภูมิใจกับแนวทางในอดีต ที่ยอมรับว่าไม่สามารถแก้ปัญหาระยะยาวได้เพราะยาเสพติดยังอยู่กับเรา
อืม
เพราะไม่แก้ที่ต้นตอก็คือกลุ่มว้า อ๋อ อันนี้นะ ที่พี่แป๋วพูดถึง คุณโรมก็พูดถึงเหมือนกัน เรื่องปัญหาเกี่ยวกับการจัดการกับกลุ่มว้า
อืม
นะคะ
นี่แหละ คือประเด็นเนี้ยสายทางฝั่งของคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยซึ่งรวมไปถึงนายกแพทองธารเองแล้วก็ต้องบอกว่าเจอเกมแบบ เกมปล่อยข่าวออกมาเยอะมากนะแม้กระทั่งการเดินทางไปอังกฤษของนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะก็มีการไปเอาภาพเก่ามาเล่าว่าเป็นเรื่องใหม่เรื่องปัจจุบันทั้งที่เป็นภาพเก่าทั้งนั้นเลย
แต่จริงๆอ่ะคุณอุ๊งอิ๊งโพสต์เองด้วยไงรูปนั้นน่ะคนก็เลยนึกว่าเป็นรูปปัจจุบันเพราะเห็นเป็นทรงผมเดียวกับที่ทำอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ๆ อาคือเขาไป match ว่าเสื้อผ้าก็ไป match กับบาง กิจกรรมที่ไปที่อังกฤษเหมือนเขาก็ไปเอามาแปะว่าแต่เราก็มองว่าอ้าวถ้า
อ๋อ แต่จริงๆเป็นรูปเก่าเพราะว่าคุ้นอยู่นะรูปเนี้ย
ใช่ๆ คือนายกเขาก็ทำทรงผมอย่างเงี้ยมาตลอดเนาะน่าจะแบบเหมาะกับหน้าเขาหน้าเขารูปหน้าสวยแล้วก็เสื้อผ้าคนเราก็ใส่เสื้อผ้าซ้ำก็ได้ไหมอะ
มานานแล้วใช่ไหม เอาจริงๆรูปเนี้ยรูปเก่าค่ะเพราะว่าตัวเขาก็บอกเองว่ารูปตั้งแต่ช่วงปี6ต้นๆมั้ง
อา ใช่ แล้วเราว่าจริงๆอะนายกคงไม่เสี่ยงเพราะว่าถ้าไปถ่ายจริงๆก็จะโดนอ้าวคุณ เรื่องจริยธรรม
คือจริงๆเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปเจอกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเขาไปจริงๆเขาก็จะไม่บอกว่าไม่ได้เจอหรอกเพราะว่ามัน
นายกไปถ่ายรูป เออ แต่มันก็จะโดนน่ะ อืม
ไม่สามารถทำตัวล่องหนได้นะ
ใช่
ใช่ไหม
คือนายกเนี่ยบินไปแบบ ปัจจุบันทันด่วนหรือเปล่าเขาบอกเป็นหมายแบบ suddenly ขึ้นมาในวันอังคารที่ผ่านมาใช่ไหมหลังจากประชุมครม.ตอนบ่ายนายกก็มีธุระนิดนึงแล้ววันนั้นค่ำวันนั้นก็บินเลยแล้วก็บินไปแบบไม่มีคนติดตามแบบที่ควรจะไปอ่ะแต่ว่านายกเขาจะไป
อ๋อ คือไม่ได้ไปแบบเต็มคณะอะไร
คือนายกบอกว่าจะต้องไปอะไรไปเก็บรถโชว์เกี่ยวกับเรื่องของตลาดหาตลาดใหม่อะไรของเขาเนี่ยก็ควรจะต้องมีทีมสื่อมีคณะผู้ใหญ่ใช่ไหมอันนี้ไม่มีรัฐมนตรีสักคน
อ่า ค่ะ อืม
ไม่มีสื่อติดตาม ไม่มีทีมโฆษกตาม
อ
นายกืไปแบบ
ม
private jet ไม่ได้ใช้เครื่องการบินไทย
อ๋อ
มัน ก็เลยทำให้บรรดาสื่อมาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมแบบ
อาก็ทำให้เกิดคำถามได้ค่ะ
secret อะไรหรือเปล่ามีว5อะไรหรือเปล่าทำไมถึงได้แบบ
อื มๆ แต่ก็คงไม่ขนาดนั้นมั้งเพราะว่านายกจะไปไหนไม่ใช่ง่ายๆนะแล้วอันนี้มีเข้าเฝ้าเจ้าชายโมนาโคด้วยไม่ใช่เหรอเขาคงไม่อยู่ๆแบบเฮ้ยพรุ่งนี้
นั่นแหละ ใช่ๆกลับมาเมื่อวานวันนี้ก็ไปนะไปมาเลเซีย
ขอเข้าหาหน่อย อาค่ะค่ะ
ใช่
ใช่
อันนี้ก็บินต่อ
อันนี้ก็ไป ประชุมของอาเซียนใช่ไหมของมาเลเซียนะ
ค่ะ
อืม
โอ้ถ้าพูดถึงมาเลอินโดนี่เขาได้คิวแล้วเนาะ ที่ไปคุยเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์
อื
แต่ประเทศไทยนี่ก็ในกรอบ90วันนี้เราใช้เวลาไป
ม
กรกฎานี้เราก็หมดแล้วใช่ไหมกรกฎานี้ก็หมดกรอบ90 วันใช่ๆแต่เรายังไม่ได้บัตรคิวไงตอนเนี้ย
90 วัน สงสัยยัง หรือว่ายังเตรียมคณะไม่พร้อม
อืม
อืม
ก็ไม่รู้ละนะตอนนี้ดูเหมือนว่าก็แต่ละคนก็จะต้องเจอดราม่ากันไปนะคะไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะฝั่งของพรรคเพื่อไทยเนาะ
ค่ะ